สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การสำรวจข้อมูลเชิงลึกกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราอยู่กับแหล่งข้อมูลที่น่าสนใจมากชิ้นหนึ่งค่ะ เป็นแคตตาล็อกสินค้าสุขภาพของ Amway ฉบับปี 2025 ค่ะ
สวัสดีครับ ใช่ครับ แคตตาล็อกเล่มนี้จริง ๆ แล้วเนี่ยมันเป็นมากกว่าแค่รายการสินค้านะครับ ผมว่ามันเหมือนเป็นภาพสะท้อนตัวตนของ Amway เลยนะ ทั้งเรื่องราวความเป็นมาปรัชญา แล้วก็ความมุ่งมั่นในด้านต่างๆ ที่น่าสนใจทีเดียวครับ
ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะมาลองกลั่นกรองเอาข้อมูลสำคัญสำคัญจากแคตตาล็อกเล่มนี้นะคะ เพื่อให้เราเห็นภาพรวมของ Amway ทั้งในระดับโลกแล้วก็ในไทย รวมถึงจะเจาะลึกถึงปรัชญาแนวคิดเรื่องความยั่งยืน แล้วก็แน่นอนกลุ่มผลิตภัณฑ์เด่นๆ อย่าง Nutrilite ด้วยค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มแกะกล่องข้อมูลนี้กันเลยดีกว่านะคะ ถ้าพูดถึงภาพรวมก่อนเลยนะคะ Amway นี่ถือเป็นบริษัทที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานพอสมควรเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือก่อตั้งมาตั้งแต่ปี พศ 2502 นะครับ หรือคศ 1959 ที่เมืองเอดา รัฐมิชิแกน สหรัฐอเมริกา แล้วก็จากข้อมูลล่าสุดเลยปี 2024 ของ DSN นะครับ Direct Selling News เนี่ยเขาก็ยังจัดให้ Amway เป็นธุรกิจขายตรงอันดับหนึ่งของโลกอยู่ครับ
อันดับหนึ่งเลยเหรอคะ
ครับ แล้วก็ดำเนินธุรกิจอยู่ตอนนี้ก็กว่า100ประเทศและดินแดนทั่วโลกแล้วครับ
โห การดำเนินธุรกิจในระดับโลกขนาดนี้เนี่ย โครงสร้างพื้นฐานคงต้องแข็งแกร่งมากๆเลย มีข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมคะ
มีครับในแคตตาล็อกนี้ให้ข้อมูลน่าสนใจเลยครับ อย่างเรื่องสิทธิบัตรนี่ก็มีเยอะนะครับกว่า 750 ฉบับเลย ทั้งที่รับรองแล้วแล้วก็ที่รอพิจารณาอยู่
750
ใช่ครับ แล้วก็มีโรงงานผลิตเอง 5 แห่งทั่วโลกเลยนะครับ
ค่ะ
และจุดที่ผมว่าเด่นมากๆเลยคือเรื่องฟาร์มออร์แกนิกครับ เขามีฟาร์มที่ได้รับการรับรองเป็นของตัวเองถึง 4 แห่งใน 3 ประเทศ
มีฟาร์มของตัวเองเลยเหรอคะ
ครับผม พื้นที่รวมๆกันนี้ก็ 15,000 ไร่ได้ครับ
โห
แล้วก็มีทีมงานนักวิทยาศาสตร์ วิศวกร ผู้เชี่ยวชาญอีกกว่า 800 คนเลยนะครับ ที่ทำวิจัยและพัฒนาอยู่เบื้องหลัง
ฟังดูเป็นการลงทุนที่จริงจังมาก ๆ เลยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องฟาร์มออร์แกนิกของตัวเองเนี่ย แล้วสำหรับในประเทศไทยล่ะคะ Amway เข้ามานานแค่ไหนแล้วคะ
อ๋อ ในไทยนี่ก็เริ่มตั้งแต่ 4 พฤษภาคม ปี 2530 ครับ
2530
ใช่ครับ ท่านนับถึงปัจจุบันก็เกือบเกือบ 40 ปีแล้วครับ นานเหมือนกันนะ
นานมากเลยค่ะ
ครับ ตอนนี้ก็มีเครือข่าย Amway Shop อยู่ 82 สาขาทั่วประเทศแล้วครับ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์กว่า 250 รายการ
ค่ะ
แล้วก็มีการปรับตัวนะครับ เพิ่มความสะดวก มีจุดรับสินค้าที่ร่วมมือกับพันธมิตร อย่าง 7-Eleven แล้วก็ Kerry Express ด้วยครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ สะดวกขึ้นเยอะเลย
ครับผม
นอกเหนือเรื่องธุรกิจแล้ว เห็นว่ามีข้อมูลด้านการช่วยเหลือสังคมด้วยเหรอคะ
อีกขึ้นนะครับ ซึ่งอันนี้ผมว่ามันก็สะท้อนว่าแนวคิดเรื่องการตอบแทนสังคมนี่เป็นส่วนหนึ่งของการทำงานมาตลอด
ค่ะ 700,000 คนนี่ไม่น้อยเลยนะคะ แสดงว่าทำมาอย่างต่อเนื่องจริงๆ
ใช่ครับ
มีอีกประเด็นที่ดิฉันว่าน่าสนใจมากๆเลยคือเรื่องความยั่งยืนค่ะ ดูเหมือนว่า Amway จะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มานานมาก ก่อนที่กระแสโลกจะหันมาสนใจกันจริงจังๆซะอีกนะคะ
ถูกต้องเลยครับ เรื่องนี้เหมือนกับอยู่ใน DNA ของ Amway มาตั้งแต่แรก ๆ เลยก็ว่าได้นะครับ ตั้งแต่ปี 1959 เลยที่เขาเปิดตัวผลิตภัณฑ์ LOC นะครับ Liquid Organic Cleaner
LOC ตัวดังเลยนะคะ
ใช่ครับ ตัวนั้นน่ะเป็นน้ำยาทำความสะอาดอเนกประสงค์สูตรเข้มข้นยุคแรก ๆ เลยนะครับ ที่ออกแบบมาให้ย่อยสลายได้ทางชีวภาพ ซึ่งถ้ามองย้อนกลับไปในยุคนั้นเนี่ยถือว่าล้ำหน้ามากๆครับ
ค่ะ แล้วนอกจากการพัฒนาผลิตภัณฑ์แล้ว ยังมีมิติอื่น ๆ อีกไหมคะที่สะท้อนแนวคิดนี้
มีครับ เป็นเหมือนไทม์ไลน์เลยครับ ที่น่าสนใจนะ อย่างในทศวรรษ 1970 เนี่ย โรงงานที่สำนักงานใหญ่ในอเมริกา ก็เริ่มเอาพลาสติกเหลือใช้ มาบดเพื่อกลับมาใช้ใหม่แล้ว
โอ้โห ตั้งแต่ยุค70เลยเหรอคะ
ใช่ครับ พอปี 1982 ก็สร้างศูนย์รีไซเคิลเลย ตั้งเป้าว่าจะรีไซเคิลขยะแข็งให้ได้ถึง 90%
โห เรียกว่าลงมือทำจริงจังมานานมากเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วมันก็เชื่อมโยงไปถึง Nutrilite ด้วยนะครับ เพราะปี 1988 เนี่ย ฟาร์ม Trout Lake ที่วอชิงตัน ซึ่งเป็นฟาร์มหลักเขาแห่งหนึ่ง ก็ได้รับการรับรองเป็นฟาร์มออร์แกนิกแห่งแรกของแบรนด์เลย
อ๋อ ค่ะค่ะ
จากนั้นในยุค 90 ก็มีการตั้งคณะทำงานด้านสิ่งแวดล้อมขึ้นมาโดยเฉพาะเลย และก็เริ่มนำกระป๋องรีไซเคิลมาใช้ผลิตบรรจุภัณฑ์
อืมอืม
ซึ่งก็ทำให้ได้รับรางวัลด้านรีไซเคิลด้านสิ่งแวดล้อมตามมาในปี 91 ปี 92 ครับ
ในไทยเองก็มีโครงการที่เกี่ยวข้องด้วยใช่ไหมคะ
มีครับ ปี 1993 มีโครงการชื่อน่ารักน่ารักว่า ฉันไม่ใช่ขยะนะจ๊ะ
อ๋อ จำได้ค่ะ เหมือนเคยได้ยิน
ใช่ครับ ก็เชิญชวนให้ผู้บริโภคนำบรรจุภัณฑ์พลาสติกกลับมาคืนเพื่อรีไซเคิล ก็ถือเป็นโครงการรณรงค์ด้านสิ่งแวดล้อมยุคแรก ๆ ในบ้านเราเลยนะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็มีความพยายามต่อเนื่องในระดับโลกนะครับ อย่างปี 2005 ฟาร์มนิวทรีไลท์ที่บราซิล ก็เริ่มโปรแกรมบำบัดน้ำเสียเพื่อนำกลับมารดต้นไม้
อืม ดีจังเลยค่ะ
ครับ หรือปี 2006 ที่เริ่มโครงการชื่อ Amway Sustainability อันนี้เป็นการวางกรอบการทำงานด้านความยั่งยืนให้ชัดเจนเลย ครอบคลุมทั้งเรื่อง plants คือการปลูก products การพัฒนาผลิตภัณฑ์ แล้วก็ operations คือการดำเนินงานทั้งหมด
การที่แบรนด์ให้ความสำคัญกับความยั่งยืนมาตั้งแต่ยุคแรกๆแบบนี้ ดิฉันว่านะมันน่าจะสร้างความได้เปรียบในแง่ของความน่าเชื่อถือ ความไว้วางใจจากผู้บริโภคได้เยอะเลยนะคะ ในระยะยาว
ใช่ครับ ผมเห็นด้วยเลยครับ
พอพูดถึงผลิตภัณฑ์แล้วในแคตตาล็อกมีการพูดถึงมาตรฐาน 5 ปอด้วยค่ะ อันนี้เป็นเหมือนปรัชญาเบื้องหลังผลิตภัณฑ์ของ Amway หรือเปล่าคะ
ใช่ครับครับ เป็นหลักการที่ Amway เขาใช้สื่อสารเรื่องคุณภาพ เรื่องความคุ้มค่าของผลิตภัณฑ์นะครับ ก็จะมี 5 ปอด้วยกัน คือปอแรกก็คือประโยชน์
ค่ะ ประโยชน์
ปอที่ 2 ประหยัดครับ อันนี้จะเน้นความคุ้มค่าเมื่อเทียบปริมาณต่อการใช้งานจริงนะครับ ไม่ใช่แค่ดูราคาต่อหน่วย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ป3ประสิทธิภาพ อันนี้เขามั่นใจเพราะพัฒนาจากศูนย์วิจัยแล้วก็โรงงานของตัวเอง
อืม
บ4ปลอดภัยครับ คือคำนึงถึงความปลอดภัยทั้งต่อคนใช้แล้วก็สิ่งแวดล้อมด้วย
ปลอดภัยนะคะ
และปอสุดท้าย อันนี้ผมว่าน่าสนใจคือ ประกันความพอใจครับ
ประกันความพอใจ ยังไงคะ
คือเขามีนโยบายรับคืนสินค้านะครับ ถ้าลูกค้าใช้แล้วรู้สึกว่าไม่พอใจในคุณภาพก็สามารถคืนได้ อันนี้ก็เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับทั้งคนทำธุรกิจเองแล้วก็ลูกค้าด้วยครับ
เป็นกรอบที่ชัดเจนดีนะคะทำให้เห็นเลยว่า Amway พยายามจะสื่อสารคุณค่าอะไรให้กับลูกค้าบ้าง ทีนี้พอมาดูภาพรวมสินค้าจริง ๆ ในแคตตาล็อก โอ้โห มันหลากหลายมากเลยนะคะ เยอะมากครอบคลุมแทบทุกหมวดหมู่ในชีวิตประจำวันเลยค่ะ
ใช่ครับ ค่อนข้างครบวงจรทีเดียวครับ ถ้าแบ่งเป็นกลุ่มหลักๆนะครับ ก็ตามนี้เลย กลุ่มแรกใหญ่สุดเลย Nutrition and Wellness ครับ อันนี้ก็ครอบคลุมตั้งแต่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารทั่วไป กลุ่มควบคุมน้ำหนัก Body Key ไปจนถึงพวกอุปกรณ์เสริมต่างๆ
ค่ะ
กลุ่มที่ 2 XS Product XS อันนี้จะเน้นผลิตภัณฑ์สำหรับคนที่ออกกำลังกายต้องการพลังงาน เช่นพวกเครื่องดื่มให้พลังงานหรือโปรตีนบาร์
อ๋อ สายสปอร์ตนะคะ
ใช่ครับ กลุ่มที่ 3 Beauty ความงาม อันนี้ก็ครบเครื่องเลย มีทั้งสกินแคร์แบรนด์ Artistry ผลิตภัณฑ์สำหรับผู้ชาย เครื่องสำอาง อุปกรณ์ดูแลผิวต่างๆ โดยเขาจะเน้นการผสานเทคโนโลยีเข้ากับส่วนผสมจากพืชครับ
ค่ะ Artistry นี่ก็ดังนะคะ
ครับผม ต่อมาก็ Personal Care ของใช้ส่วนตัวในชีวิตประจำวันเลย ตั้งแต่ยาสีฟัน แปรงสีฟัน ดูแลผิวกาย ดูแลเส้นผม
ค่ะ
แล้วก็กลุ่ม Home Living ของใช้ในบ้านครับ ก็มีทั้งน้ำยาทำความสะอาดต่างๆ ผลิตภัณฑ์ดูแลรถยนต์ แล้วก็ที่เด่นๆเลยก็คือเครื่องกรองน้ำ eSpring กับเครื่องกรองอากาศ Atmosphere Sky ครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ เครื่องกรองน้ำเครื่องกรองอากาศนี่ก็เห็นบ่อยค่ะ
ครับ แล้วก็มีกลุ่ม Agriculture ด้วยนะ อันนี้น่าสนใจ มีผลิตภัณฑ์สำหรับการเกษตร เช่น สารเสริมประสิทธิภาพแอปซ่า80 ปุ๋ยน้ำ NutriPlan หรือแม้แต่ชุดปลูกผักสำหรับคนเมืองก็มีครับ
โห มีถึงการเกษตรเลยเหรอคะ เรียกว่าตั้งแต่สุขภาพความงามของใช้ส่วนตัว ไปจนถึงของใช้ในบ้านการเกษตรเลยนะคะเนี่ย ยังมีกลุ่มอื่นๆอีกไหมคะ
ครับ นอกจากนี้ก็ยังมีส่วนของ SOP หรือ Standard Order Program อันนี้เป็นระบบสั่งซื้อต่อเนื่องอัตโนมัติสำหรับผลิตภัณฑ์บางแบรนด์ที่เป็นพันธมิตรเขาอะนะครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็มีกลุ่มอาหารและเครื่องดื่มอื่น ๆ รวมถึงข้อมูลทั่วไปอย่างขั้นตอนการสั่งซื้อ การรับประกัน สิทธิประโยชน์ต่างๆ ของสมาชิกอะไรพวกนี้ด้วยครับ
โอเคค่ะ หลังจากเห็นภาพรวมแล้ว เรามาเจาะลึกในแบรนด์ที่ถือเป็นหัวใจสำคัญของกลุ่ม Nutrition and Wellness กันดีกว่าค่ะ นั่นคือ Nutrilite แบรนด์นี้มีประวัติศาสตร์ยาวนานมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ Nutrilite นี่เรื่องราวยาวนานกว่า 90 ปีเลยนะครับ จุดเริ่มต้นนี้ต้องย้อนไปถึง ราวๆปี 1915 เลยนะ
1915 โหนานมาก
ครับ ตอนนั้นคุณคาเรนบอกผู้ก่อตั้งแนวคิดนี้นะครับ เขาไปทำงานที่ประเทศจีน แล้วก็ไปสังเกตเห็นความเชื่อมโยงที่ชัดเจนมากๆ ระหว่างอาหารการกินกับสุขภาพของคนที่นั่น
เป็นการค้นพบที่สำคัญมากเลยนะคะ ในยุคนั้น
ใช่ครับ พอปี 1934 เนี่ย คุณคาวเขากลับมาที่อเมริกา ก็ได้เปิดตัวผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่เลยในตอนนั้น คือเป็นวิตามินรวม เกลือแร่รวม และที่สำคัญคือมีไฟโตนิวเทรียน
ไฟโตนิวเทรียน
ครับ หรือสารสกัดจากพืชรวมอยู่ด้วย ซึ่งถือเป็นครั้งแรกในอเมริกาเหนือเลยครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
จากนั้นปี 1942 เขาก็พัฒนารูปแบบการเพาะปลูกแบบเฉพาะของนิวทริไลท์ขึ้นมา ที่เน้นความเป็นธรรมชาติ ปลอดสารเคมี ซึ่งอันนี้ก็เป็นรากฐานของเกษตรอินทรีย์ในปัจจุบันนี้แหละครับ
ค่ะ
แล้วปี 1948 ก็เปิดตัวผลิตภัณฑ์ที่กลายเป็นตำนานมาจนถึงทุกวันนี้เลย คือ Nutrilite XX หรือ Double X นั่นเองครับ
อ๋อ Double X นี่เองมาตั้งแต่ตอนนั้นเลย
ใช่ครับ และ Nutrilite เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ Amway ได้ยังไงคะ
อ๋อ มันมีความเชื่อมโยงกันตั้งแต่แรก ๆ เลยค่ะ คือในปี 1949 เนี่ย ผู้ก่อตั้ง Amway ในอนาคตคือคุณเจแวนแอนเดลกับคุณริชเดวอสนะครับ ตอนนั้นท่านทั้งสองเป็นผู้จำหน่ายผลิตภัณฑ์นิวทริไลท์ที่ประสบความสำเร็จสูงมากอยู่แล้ว
อ๋อเหรอคะ
ค่ะ จนกระทั่งปี 1972 Nutrilite ได้ควบรวมกิจการเข้าเป็นส่วนหนึ่งของ Amway อย่างเป็นทางการเลยค่ะ ก็ทำให้แบรนด์เติบโตขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียว
มีหมุดหมายสำคัญอื่น ๆ ในประวัติศาสตร์ของ Nutrilite อีกไหมคะ
ที่น่าสนใจนะครับ ก็เช่น ปี 1956 เป็นรายแรก ๆ เลยที่ผลิตวิตามินซีจากแหล่งธรรมชาติอย่างอะเซโรลาเชอรี่
ออร์แกนิก อันนี้ที่เราคุยกันไปแล้ว
ค่ะ
ปี 2004 เริ่มใช้โปรแกรม NutriCert เพื่อควบคุมแล้วก็รับรองคุณภาพของฟาร์มพันธมิตรเขา ปี 2012 เริ่มโปรแกรมตรวจสอบย้อนกลับหรือ traceability อย่างจริงจัง
Traceability นะคะ
ใช่ครับ และล่าสุดเลยปี 2024 ก็เป็นการฉลองครบรอบ 90 ปีของแบรนด์ Nutrilite ครับ
90 ปี อะไรคือจุดเด่นหรือความแตกต่างที่ Nutrilite เน้นย้ำมากที่สุดคะ
จุดแข็งสำคัญเลยนะครับ ที่แคตตาล็อกเขาชูขึ้นมาก็คือ การเป็นแบรนด์วิตามินและผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มียอดขายเป็นอันดับหนึ่งของโลก
อันดับหนึ่งของโลก
ครับ และที่สำคัญมาก ๆ คือ เป็นแบรนด์เดียวในโลกนะครับ ที่มีกระบวนการผลิตครบวงจร ตั้งแต่การเพาะปลูก เก็บเกี่ยว ไปจนถึงการแปรรูปด้วยฟาร์มออร์แกนิกของตัวเองที่ผ่านการรับรองมาตรฐานสากล อันนี้เป็นข้อมูลอ้างอิงจาก Global Data นะครับ เป็นหน่วยงานวิจัยข้อมูลการตลาดระดับโลก
เป็นแบรนด์เดียวเลยเหรอคะ ที่มีฟาร์มออร์แกนิกของตัวเองแบบครบวงจรขนาดนี้
ใช่ครับ ตามข้อมูลที่เขาอ้างอิงมานะครับ
แล้วเรื่องการตรวจสอบย้อนกลับหรือ traceability ที่พูดถึงเมื่อกี้เนี้ยค่ะ มันมีความหมายยังไงในทางปฏิบัติคะ
ครับ มันคือปรัชญาที่เขาเรียกว่า seed to supplement นะครับ หรือจากเมล็ดพันธุ์สู่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
Seed to Supplement
ใช่ครับ หมายถึงการที่ Nutrilite เขาควบคุมดูแล ทุกขั้นตอนอย่างพิถีพิถันมาก ๆ ตั้งแต่การคัดเลือกเมล็ดพันธุ์ที่ไม่ตัดต่อพันธุกรรมหรือ non-GMO การเตรียมดินในฟาร์มออร์แกนิก การเพาะปลูก การเก็บเกี่ยวในช่วงเวลาที่พืชมีสารอาหารสูงสุดเลยนะ
ค่ะ
ไปจนถึงกระบวนการสกัด แล้วก็ผลิตออกมาเป็นเม็ดหรือผง เพื่อให้มั่นใจได้ใน 3 เรื่องหลักๆ เลยคือ ความบริสุทธิ์ purity ความปลอดภัย safety และก็ประสิทธิภาพ effectiveness ของผลิตภัณฑ์ครับ
ฟังดูเป็นกระบวนการที่ละเอียดมากๆเลยนะคะ มีตัวอย่างที่น่าสนใจเกี่ยวกับการจัดการฟาร์มไหมคะ
มีรายละเอียดที่ผมว่าน่าทึ่งมากเลยครับ อย่างฟาร์มออร์แกนิกทั้ง 4 แห่งใน 3 ประเทศ ที่มีพื้นที่รวมกันเป็นหมื่นๆไร่นะครับ
ค่ะ
เขามีการจัดการที่เข้มงวดมาก เช่น ที่ฟาร์ม Trout Lake ในวอชิงตันเนี่ย เขาบอกว่ามีมาตรฐานความปลอดภัยสูงกว่าเกณฑ์ USDA GAP ซึ่งเป็นมาตรฐานการเกษตรที่ดีของอเมริกาเสียอีกนะครับ
สูงกว่ามาตรฐานอีกเหรอคะ
ใช่ครับ แล้วพอเก็บเกี่ยวพืชอย่าง Acerola Cherry เนี่ย ซึ่งเขาจะเลือกเก็บตอนผลยังสีเขียวๆเลยนะ เพราะมีวิตามินซีกับไฟโตนิวเทรียนสูงสุด
อ๋อ เก็บตอนเขียว
ครับ ต้องรีบขนส่งไปเข้าเครื่องอบแห้งชนิดพิเศษภายใน 20 นาทีเท่านั้นเองครับ เพื่อคงคุณค่าสารอาหารไว้ให้มากที่สุด
20 นาที เร็วมาก
เร็วมากครับ แล้วก็มีการใช้ปุ๋ยหมักอินทรีย์ ปุ๋ยน้ำชีวภาพจากไส้เดือน แล้วก็ทดสอบคุณภาพน้ำจากแม่น้ำโคลอมเบียที่ใช้ปลูกอย่างสม่ำเสมอด้วยครับ
ละเอียดจริง ๆ ค่ะ แล้วฟาร์มอื่น ๆ หรือฟาร์มของพันธมิตรล่ะคะ มีมาตรฐานเดียวกันไหม
ก็มีมาตรฐานที่เข้มงวดไม่แพ้กันครับ คือใช้เฉพาะปุ๋ยจากธรรมชาติ ตรวจสอบดินทุกวันเลย เพื่อวางแผนการให้น้ำให้ปุ๋ยอย่างเหมาะสม
ค่ะ
มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดกว่า 38 ตัว ทำงาน 24 ชั่วโมงเลย เพื่อติดตามบันทึกข้อมูล แล้วก็มีการวิจัยเพื่อหาเวลาเก็บเกี่ยวที่ดีที่สุดสำหรับพืชแต่ละชนิด แล้วต้องนำไปแปรรูปภายใน 24 ชั่วโมง
อืม
ส่วนฟาร์มพันธมิตรเนี่ยก็ต้องผ่านการตรวจสอบ แล้วก็รับรองตามมาตรฐาน NutriCert ซึ่งเป็นมาตรฐานเฉพาะของ Nutrilite เองครับ เพื่อให้มั่นใจว่าวัตถุดิบที่นำมาใช้มีคุณภาพตามที่เขากำหนดจริง
การลงทุนลงแรงในกระบวนการ Seed to Supplement ขนาดนี้เนี่ย น่าจะเป็นการสร้างความเชื่อมั่นที่สำคัญให้กับผู้บริโภคได้มากเลยนะคะ ในยุคที่คนกังวลเรื่องความปลอดภัยที่มาของอาหารการกินกันเยอะๆแบบนี้
ๆ ใช่เลยครับ ผมว่านี่เป็นจุดแข็งที่สำคัญมาก ๆ ของเขาเลยครับ
มาดูที่ตัวผลิตภัณฑ์เด่นๆกันบ้างค่ะ อย่างกลุ่มโปรตีนเห็นมีหลายสูตรมากเลย แต่ละสูตรมีความแตกต่างกันยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ Nutrilite นี่มีโปรตีนให้เลือกหลากหลายเลยนะครับ เพื่อให้ตอบโจทย์ความต้องการที่ต่างกันไป ตัวหลักๆก็จะมีตัวแรกเลย All Plant Protein อันนี้เป็นสูตรพื้นฐานที่นิยมกันมาก ให้โปรตีน 8 กรัมต่อช้อน สกัดจากถั่วเหลืองข้าวสาลี แล้วก็ถั่วลันเตา ข้อดีคือไม่มีไขมัน ไม่มีคอเลสเตอรอล
ค่ะ All Plants Protein
ครับ ตัวต่อมา All Plant Protein Plus สูตรนี้จะคล้ายตัวแรกแต่เขาเพิ่มส่วนผสมของ Dual Peptide เข้าไป
Dual Peptide
ครับ เป็นโปรตีนสายสั้นที่ช่วยให้ดูดซึมง่ายขึ้น แล้วก็มีผงอะโลเวราเข้ามาด้วย ตัวนี้ให้โปรตีน 9 กรัมต่อช้อน
อ๋อ ค่ะค่ะ
แล้วก็มี Green Tea Protein อันนี้จะผสมโปรตีนจากถั่วเหลืองกับนมผงขาดมันเนย ให้โปรตีน 9 กรัมต่อช้อน จุดเด่นคือมีแคลเซียมสูงครับ 250 มิลลิกรัมเลย
อืมอืม
แล้วก็มีโปรตีนรสช็อกโกแลตกับกลิ่นเบอร์รี่ อันนี้เป็นทางเลือกสำหรับคนที่ชอบแบบมีรสชาติหน่อย ให้โปรตีนประมาณ 9-10 กรัมต่อช้อน เป็นสูตรไขมันต่ำ แล้วก็มีพวกแคลเซียมหรือวิตามินซีเพิ่มเข้ามาด้วยครับ
ค่ะ เห็นว่ามีการปรับปรุงช้อนตักใหม่ด้วย อันนี้มีอะไรน่าสนใจคะ
อ๋อ ใช่ครับ ช้อนตักดีไซน์ใหม่เนี่ยทำให้การตัก 2 ช้อน มันจะได้ปริมาณโปรตีนสูงถึง 32 กรัมเลยนะครับ
32 กรัม
ใช่ครับ ซึ่งเป็นโปรตีนจากพืช 100%เลย ถั่วเหลือง ถั่วลันเตา ข้าวสาลี จุดเด่นคือมี BCAAs หรือกรดอะมิโนสำคัญที่ช่วยสร้างแล้วก็ซ่อมแซมกล้ามเนื้อเนี่ยถึง 5,764 มิลลิกรัม
โอ้โห เยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ แล้วก็มีกรดอะมิโนจำเป็นครบทั้ง 9 ชนิดเลย แล้วก็มีค่าการย่อยโปรตีนหรือ PDCAAS เท่ากับ 1 ซึ่งเป็นค่าสูงสุด หมายความว่าร่างกายเราเนี่ยสามารถย่อยแล้วก็นำโปรตีนนี้ไปใช้ประโยชน์ได้เต็มที่เลยครับ
PDCAAS เท่ากับ 1 คือดีที่สุด
ดีที่สุดครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการเสริมสร้างกล้ามเนื้อ ฟื้นฟูร่างกาย หรือดูแลสุขภาพผิวผมเล็บ แล้วก็ที่สำคัญคือตรวจสอบย้อนกลับได้ตามปรัชญา Seed to Supplement ที่เราคุยกันเมื่อกี้ครับ
ค่ะ แล้วผลิตภัณฑ์เรือธงอีกตัวอย่าง Double X ล่ะคะ ตัวนี้มีจุดเด่นอะไรบ้าง
Double X Phyto Blend ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่รวมเอาวิตามิน 12 ชนิด เกลือแร่ 9 ชนิด แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ Phytonutrients
Phytonutrients อีกแล้วนะคะ
แล้วก็สารสกัดจากกลุ่มซิตรัส กลุ่มเบอร์รี่รวมอะไรพวกนี้ครับ
ค่ะ ประโยชน์หลักๆ คืออะไรคะ
ด้วยความหลากหลายของสารอาหารนะครับทำให้ประโยชน์มันค่อนข้างครอบคลุมเลยครับ ตั้งแต่วิตามิน A ช่วยเรื่องการมองเห็น วิตามิน B รวมช่วยเรื่องระบบประสาท การเผาผลาญพลังงาน
ค่ะ
วิตามิน C E ซีลีเนียม ช่วยต้านอนุมูลอิสระ แคลเซียมกับวิตามิน D ช่วยเรื่องกระดูก ไปจนถึงโครเมียมที่ช่วยในการทำงานของอินซูลิน อะไรแบบนี้ครับ ก็ถือเป็นพื้นฐานการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมเลย
อืม อืม ครบถ้วนดีค่ะ
ครับ แล้วก็มีแบบชนิดเติมหรือ refill ให้เลือกด้วยนะครับ อันนี้ก็ช่วยลดขยะบรรจุภัณฑ์ได้ด้วย
ดีเลยค่ะ นอกจากโปรตีนกับ Double X ที่เป็นเหมือนตัวหลักแล้ว ยังมีผลิตภัณฑ์ Nutrilite กลุ่มไหนที่น่าสนใจอีกบ้างคะ
โอ้โห มีอีกหลากหลายกลุ่มเลยครับ ที่ตอบโจทย์ความต้องการเฉพาะด้านนะครับ เช่น กลุ่ม Phytonutrients ก็มีผลิตภัณฑ์ผักผลไม้รวมเข้มข้นที่ช่วยเติมสารอาหารจากผักผลไม้ 5 สีสำหรับคนที่อาจจะทานไม่พอในแต่ละวัน
ค่ะ
กลุ่มสุขภาพหัวใจและหลอดเลือด ก็อย่าง Triple Omega ที่มีทั้งน้ำมันปลา น้ำมันเมล็ดเจีย ให้ EPA กับ DHA หรือ Lecitiro ที่มีสารสกัดจากชาเขียว
ค่ะ
กลุ่มสุขภาพลำไส้นี่ก็มีครบเลย ทั้งโปรไบโอติกหลายสูตรที่มีจุลินทรีย์ดีหลายสายพันธุ์ พร้อมอาหารของจุลินทรีย์หรือ Prebiotics นะครับ แล้วก็มี Post-Bio ซึ่งเป็น Postbiotic
Postbiotic
ครับ เป็นสารที่ผลิตจากจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์นะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
กลุ่มเสริมความงามก็มี เช่น True Vivity ที่มีเซรามายจากข้าวสาลี ช่วยเรื่องความชุ่มชื้นผิว หรือคอลลาเจนที่มีเปปไทด์จากปลาและก็ถั่วเหลือง
ค่ะ
แล้วก็กลุ่มเฉพาะทางอื่น ๆ อีกเยอะเลยครับ เช่น iBlend ที่มีลูทีนซีแซนทีนสำหรับดวงตา CalMac D สำหรับกระดูก HHN บำรุงผิวผมเล็บ Ginkgo Plus บำรุงสมอง Jujube Night ช่วยเรื่องนอนหลับ Livitox ดูแลตับ โอ้โห แล้วก็อื่น ๆ อีกหลายรายการเลยครับ
ถือว่าครอบคลุมความต้องการด้านสุขภาพที่หลากหลายมาก ๆ เลยนะคะเนี่ย ทีนี้มาดูอีกกลุ่มที่น่าสนใจค่ะ คือกลุ่มควบคุมน้ำหนัก Body Key อันนี้มีแนวคิดและผลิตภัณฑ์ยังไงบ้างคะ
ครับ Body Key นี้ก็เป็นโปรแกรมแล้วก็กลุ่มผลิตภัณฑ์ที่ออกแบบมาเพื่อช่วยในการควบคุมน้ำหนักอย่างมีสุขภาพดีนะครับ หัวใจหลักเลยก็คือ ผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหาร Body Key ครับ
ทดแทนมื้ออาหาร
ใช่ครับ มีหลายรสชาติให้เลือกเลยนะ กาแฟ โกโก้ กล้วย ชานม เบอร์รี่ จุดเด่นคือใน1ซองเนี่ยเขาจะให้สารอาหารที่จำเป็นครบถ้วนสำหรับ 1 มื้อเลย ทั้งโปรตีนจากพืช ใยอาหาร คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน ไขมันดี วิตามิน 12 ชนิด แร่ธาตุอีก 9 ชนิด
สารอาหารครบเลย
ครบครับ แต่ให้พลังงานค่อนข้างต่ำนะ ประมาณ 200-220 กิโลแคลอรี่ต่อซอง แล้วก็มีสูตรน้ำตาลน้อยกว่าเป็นทางเลือกด้วยครับ
หมายความว่าใช้ทานแทนมื้ออาหารได้เลยเหรอคะ
ใช่ครับ แนวคิดคือใช้ทดแทนมื้ออาหาร 1 หรือ 2 มื้อต่อวันไปเลย เพื่อช่วยควบคุมปริมาณแคลอรี่ แต่เราก็ยังได้รับสารอาหารที่จำเป็นครบถ้วนอยู่นะครับ
อ๋อ ค่ะ
นอกจากตัวทดแทนมื้ออาหารแล้ว ในกลุ่ม Body Key ก็ยังมีผลิตภัณฑ์เสริมอื่น ๆ ที่ช่วยสนับสนุนการควบคุมน้ำหนักด้วยนะครับ เช่น CLA 500 อันนี้เป็น CLA จากน้ำมันดอกคำฝอย
ค่ะ
Calo อันนี้มีสารสกัดจากถั่วขาว แล้วก็ Green Tea Plus อันนี้เป็นสารสกัดชาเขียวกับสาหร่ายสีน้ำตาลครับ
อืมฮึม เห็นว่ามีการจัดเป็นชุดโปรแกรมสำเร็จรูปด้วย
ใช่ครับ มีชุดควบคุมน้ำหนัก Body Key ในแบบของคุณครับ ซึ่งอันนี้เป็นการรวมผลิตภัณฑ์หลักๆ ที่จำเป็นสำหรับการเข้าโปรแกรมเลยนะ ก็จะมีทั้งตัวทดแทนมื้ออาหาร Double X โปรตีน ผลิตภัณฑ์ดูแลลำไส้อย่าง Post B หรือ Probiotics และก็ตัวช่วยเผาผลาญอย่าง Green Tea Plus
ค่ะ
ผ้ามาให้ด้วย ก็ถือว่าค่อนข้างครบวงจรเลยครับสำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นควบคุมน้ำหนักอย่างจริงจัง
ครบเลยนะคะ ทั้งผลิตภัณฑ์หลักตัวเสริมแล้วก็อุปกรณ์ วันนี้เราได้เจาะลึกข้อมูลจากแคตตาล็อก Amway ปี 2025 กันอย่างรอบด้านเลยนะคะ ตั้งแต่ภาพรวมของบริษัทที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน แนวคิดเรื่องความยั่งยืนที่ทำมาอย่างต่อเนื่อง ไปจนถึงปรัชญา 5 ปอที่อยู่เบื้องหลังผลิตภัณฑ์
ใช่ครับ แล้วก็ที่ผมว่าโดดเด่นมาก ๆ เลยคือเรื่องราวแล้วก็ปรัชญา Seed to Supplement ของ Nutrilite นะครับ ที่แสดงให้เห็นถึงความพยายามในการควบคุมคุณภาพ ความปลอดภัยตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำเลย ผ่านการทำฟาร์มออร์แกนิก การตรวจสอบย้อนกลับ ซึ่งอันนี้เป็นจุดแข็งที่สำคัญมาก ๆ ในอุตสาหกรรมผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเลยครับ
ค่ะ รวมถึงเราได้เห็นภาพรวมกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายมากจริง ๆ ตั้งแต่กลุ่มเสริมอาหาร Nutrilite โปรแกรมควบคุมน้ำหนัก Body Key กลุ่มความงาม Artistry ของใช้ส่วนตัวไปจนถึงของใช้ในบ้าน และผลิตภัณฑ์การเกษตรเลยนะคะ
ครับ ข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้นะครับ ก็เป็นการสกัดแล้วก็เรียบเรียงมาจากเนื้อหาในแคตตาล็อกที่ทางผู้จัดทำเขาได้รวบรวมไว้นะครับ
ค่ะ หลังจากที่เราได้สำรวจข้อมูลทั้งหมดนี้แล้ว มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจชวนให้คิดต่อนะคะ คือการที่แบรนด์อย่าง Nutrilite สามารถลงรายละเอียด แล้วก็สื่อสารเรื่องการตรวจสอบย้อนกลับตั้งแต่เมล็ดพันธุ์จนถึงมือผู้บริโภค หรือ Seed to Supplement ได้อย่างเข้มข้นชัดเจนขนาดนี้เนี่ย มันอาจจะกำลังสร้างมาตรฐานใหม่ หรือไปเพิ่มระดับความคาดหวังของผู้บริโภคที่มีต่อความโปร่งใสในอุตสาหกรรมอื่น ๆ นอกเหนือไปจากอาหารเสริมหรือธุรกิจขายตรงในอนาคตอันใกล้นี้ได้ยังไงบ้าง ก็น่าจับตามองเหมือนกันนะคะสำหรับการสำรวจข้อมูลเชิงลึกในวันนี้ ก็คงต้องจบลงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ